ใส่เข็มนั่นก่อนพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เข้าป่าเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ มาไกลเลยมื้อนี้ มาบ้านญาติ ใส่ซิป ได้ไหมลูก ตาก เออ ดึงลง เออ โอเค เอา สวัสดีครับพี่น้องก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้จะมาเก็บเห็ดครับ
แขนหายหรือยัง บอกพี่น้องเนี่ย หันมา
หายแล้วครับ
หายแล้วครับ ไปเลยลูก ป่าเห็ดแล้วพี่น้อง วันนี้อากาศเย็น เจอสักดอกบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าเห็ดบ้านไกล ได้จักดอกหรือยัง ได้หรือเปล่า ฮะ ได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ อันนี้
ไหน ป๊าด มาดูสิ เห็ดอะไร เห็ดมันปู ป๊าด ดอกแม่ไหนไปดู เอามาดูสิ อุ้ย พ่อได้เยอะ
เรา
ดอกสวย
ไอ้ด้ามันเอาอันนี้
ไหน
ไอ้ด้าเห็นอันนี้แล้วก็เอาอันนี้
โอ้ย ดอกสวยมากๆ เลย
พ่อมันไม่เห็นไอ้ด้ามันเห็น
พ่อไม่เห็น ไอ้ด้าเห็น โอ้ พ่อตาไม่ดีใช่ไหมคะ
ตาไม่ดี
ตาไม่ดี
อย่าทะลึ่งครับพ่อ
ไม่ได้ทะลึ่ง บอกสิ
แม่เป็นทะลึ่ง แม่เป็นทะลึ่ง
ไปไปไป
เราจะกินอันนั้นมาสุกกับอันนั้นน่ะ
โอ้ย จะกินเห็ดแล้ว หาเมนูแล้ว บ่ทันได้เห็ดอยู่ พี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน โดนกินแล้ว เบิ่ง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าเห็ด อัน ป่าไกลบ้านพี่น้อง เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกงามงาม นี่ เห็ดมันปู เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกงามคัก เห็ดขม ดูสีก็รู้ละ ใช่ไหม เห็ดขม ดอกงามงาม เป็นเห็ดขมพี่น้อง ไปไป เห็ดขม
Ne, to se nemám učit tohle.
เออ นั่นไม่ขม
Jo, ขม
ขมตะกี้
To je สวย
สวยมาก อู้ นี่ดอกนี่เน่าถิ่ม นี่หาตรงนี้ หน้าตาดี เห็นไหม เห็ดมันปู ดอกใหญ่สวยมาก
A už je sežraná, to už ne.
เออ มันแก่แล้ว ไอ้ทากกินหมดแล้วลูก
No a bylo to tak.
โอ้ย มันเฒ่า มันเฒ่าถิ่มพี่น้องมึงนี่ ได้เป็นบางดอก งามงาม เห็ดมันปู พี่น้อง เห็ดแตดำขาส้มพี่น้องมึง อุ้ย หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นป่าเลย แม่นเบิดพี่น้อง อุ้ย เห็ดดอกนี้ พี่น้อง งามงามเบิ่ง อุ้ย ดอกบักใหญ่บักงาม พี่น่ะพี่น้อง ดอกงามงาม มันปู ดอกใหญ่ดอกงาม พี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ พุ้นน่ะ อ้าย พี่น้องมึงนี่ เห็ดมันปู ดอกใหญ่ใหญ่งามงาม พุ้นน่ะ ป๊าดโต โอ้ ป๊าด มึงนี่พี่น้อง เห็ดดอกนี่ เบิ่งเบิ่ง ป๊าดโต เป็นเฒ่า ปะโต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  ใหญ่เหมือนบ้านเลยเนาะ ไอ้ด้า ไอ้ด้าซองเบิ่ง ใหญ่คักวะ
Tam je jeden slimák, tam je
ใหญ่ มี slimák มีอันทากกินเพิ่นว่า ไปไป อย่ามาเล่น นั่นน่ะ วันนี้สิได้เก็บเห็ดมันปู แนวอื่นสิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ป่านี่
Tady, no, taky čobrý jaj, vole.
ป๊าด มึงพี่น้อง มึงเนี่ย เห็ดอันนั้นนี่ โอ้ย มันเฒ่าเบิดแล้ว มันแก่แล้วตา ดูสิ
แก่แล้ว
เออ แก่ถิ่มเบิดแล้ว พี่น้องเบิ่ง มึงพี่น้อง แม่นเบิดพุ้นน่ะ พี่น่ะ ดอกนี้บ่แม่นเสียดายอยู่บ่เนี่ย มันเฒ่าถิ่มเบิด มาบ่ทันอีกแล้ว ดูสิตา พ่อ
กินได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ มันแก่แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเห็ดอีกแล้ว โอ้ย ไอ้ได้เห็ดสีเหลืองสวยมากเลยอะ
Tady je sot.
เนาะ เออ นั่นน่ะ ดอกเล็กๆ อย่างนั้นได้ อุ้ย พ่อได้ดอกสวย
ไอ้ด้ามันเอาอันนี้
เออ ไอ้ด้าก็เอาได้เหมือนกัน พ่อกับลูกเก็บเอา เก็บเอา เห็ดอันนั้น เห็ดมันปูงามงามพี่น้อง
Teď už to na tu omáčku je určitě.
Insane.
ผู้น้อยๆ ก็เก็บดีๆ โอ้ย ตายตายตาย เฒ่าถิ่ม ผู้น้อยๆ เก็บเห็ดมันปูดีดี เห็ดมันปู ดอกงามงาม เห็ดมันปู
Insane.
แม่นพี่น้องเบิ่ง ไอ้ด้าเก็บเห็ดได้เต็ม เพิ่นพ่อจักไปใส่กะตาบ่มีใส่ไหนลูก ป๊าด บอกพี่น้องแน่ พี่น้องครับ
มันอยู่ที่นั่นน่ะ
เนี่ย เอามาให้พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งพี่น้อง ไอ้ด้าได้เบิ่ง เห็ดอีหยังลูก เห็ดมันปู
เห็ดมันปู
อุ้ย นู่นไง ดอกสวยๆ นู่น ใช่ไหม ไอ้ด้าเก็บที่นั่นเหรอ
โยโย่
แม่น ลูกข่อยได้เต็มกำมือพี่น้องแล้วเบิ่ง เจออีก เอาวางไว้ วางไว้ เดี๋ยวแม่จะตัดให้ อุ้ย นี่เป็นกลุ่มเลยนี่
กลุ่ม
ป๊าด มาได้หลายแท้ลูกชายแม่
อยากเอา ไอ้ด้ามันอยากเอา อันนี้ ไอ้ด้ามันเห็น
นั่นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ผู้น้อยๆ เก็บเอา เก็บเอา เบิ่งแน่ ใส่เงยขึ้นเด็ด ให้พี่น้องเบิ่งแน่ ลูกหลานเงยขึ้นเบิ่ง เพิ่นตัดขาเห็ดพร้อมเด้พี่น้อง ยกให้เบิ่ง เอ้า ยกให้เบิ่งดอกงามๆ นะ ยกให้พี่น้องเบิ่งแน่ ยกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องบอก พี่น้องครับ พี่น้องครับ
พี่น้องครับ อันนี้
เห็ดมันปูครับ
เห็ดมันปูครับ ให้แม่ อันนี้ให้แม่ โอเคไหม
เอาครับ มาให้แม่
อันนี้ให้แม่
ใส่ตะกร้าให้แม่
อันนี้จะให้แม่
อันนี้จะให้แม่
เป็นของไอดา
อันนั้นจะเป็นของไอดาพี่น้อง อันนี้ให้แม่ว่าซั่น เสียไปให้พ่อละมั้ง เรียกพ่อที่เอาตะกร้ามานี่บอก
ตาจี Tati, vezu dodávku.
ไปไป
Plnou.
หอบไปให้พ่อแล้วพี่น้อง พู้นทางพู้น สิหอบไปให้พ่อ แบ่งแม่น้อยหนึ่ง
Hallo.
ฮัลโหล เดินไปสิคะ
Tati. Mám plnou dodávku.
โอ้ย เอาไปให้พ่อ พี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่ เห็ดมันปู เบิ่ง สิพาเอาเห็ดมันปูคักๆ พี่น้อง แขนๆ เลยมื้อนี้ แต่ดอกงามๆ พี่ เต็มอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ แม่นเบิดอยู่พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย สะออน พี่อีก เห็ดมันปูนี่บ่ต้องทำความสะอาดหลาย ยิ่งมอดหลายๆ ยิ่งสิสะอาดสะอาดพี่น้องเบิ่ง พ่อกับลูกพ้อเห็ด มาไหนดูสิ ป๊าด พุ้นน่ะ ในเห็ดโชคดีดอกสองดอกติดกันพ่อกับลูก
No, ta noha už je špatná, no.
ขามันบ่ได้เลยเนาะ
Ta hlavička, hlava.
พ่อกับลูกหมาน แม่ได้เห็นแต่เห็ดมันปู
Hlavu, hlavu.
Máma nemá nic, tak tohle je lepší Než nic.
Hlavu.
หัว
Hlavičku.
หัวเห็ด
Hua. Jenom.
หัว ยายหนม ได้แต่หัวแม่นบ่ ได้แต่หัวก็เอาลูก นี่พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดโชคดีดอก ยังบ่เฒ่านี้จาก เบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้อง มันขาเบิ่งกันเด้อ ขาเพิ่น ขาเพิ่นดียังดียังดี ได้พี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งติ เห็ดขอนสนน่ะ เห็ดขอนสนออกแล้วพุ้นน่ะ เบิ่ง อุ้ย กำลังพอกินเลยพี่น้อง ตุปุติปิพุ้นน่ะ อ้อมขอนเลยพุ้นน่ะ อุ้ย นี่อีก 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 เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ อือหือ อือหือ ตัวกำลังเล็กเลย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยพี่ อู้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พ่อเพิ่นก็เก็บเอาเห็ด เห็ดขอนสน เก็บช่วยพ่อที่เห็ดขอนสนเนี่ย
Koncun, jo.
ของสน
Son?
ขอนสน
Tamhle taky ještě.
เยอะ เยอะมาก
Tam ukazuje táta.
ปาดเอาพี่น้อง เราก็จะเอาแต่ดอกอ่อนๆ มัน
Tady 20 centimetrů od mého prstu.
ดอกอ่อนๆ สิ
Tohle, ty vole. Nešlapej na to. Ježiš, to jsi hlava dubová.
พ่อกับลูกก็จักอีหยัง พี่น้อง ฮากมันไปไสนี่ ไปฮอดหั่นสิเอาไปดองพี่น้อง พ่อไอ้ดามักกินดองมัน ดองเป็นเห็ดเปรี้ยวแซ่บเนี่ย ไปต้มน้ำออกดีๆ แล้วก็ดองไว้ถ้ากินโดนๆ ซุปีเขาออกเดือนตุลาเด้พี่น้อง แต่นี่ปีนี้คือออกไวแท้บุ สิปาดเอาจั่งซี้เลย นี่ เก็บเอาทั้งขอนกันมาเลย นี่ พี่น้อง โอ้ย หลุดลงล่าง เอาเก็บเอา พ่อกับลูกก็เก็บเอาอยู่พุ้นพี่น้องพุ้นนะ พ่อกับลูกก็พากันเก็บ ลาวมัก ลาวสิเอาไปดองว่าซั่น เอาไปให้แม่ไอดาดองใส่โหลไว้ถ่าให้กิน ลาวมักแฮงๆ เห็ดอันนี้ มันคือเห็ดขอนบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มันสิหยำปอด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 แซ่บ เอาไปเต็มกะต่านี่ก็ได้ 3 โลก็ดีเลยเด้เนี่ยพี่น้อง มันยุบเวลาเราไปต้ม ดอกกำลังพอดีกินนี่ นี่ ห้อยหมูป่ามากินก็มี เอาเลือกเอาแต่ดอกงามๆ มันพี่น้องสิ เบิ่ง ขึ้นเทิงขอนไม้
Vůbec problém. Není problém. Není problém. A ne, to jsou Václavové, ještě jsme to nedozbírali.
Sbírali, já to tady
Tady jo, zezadu a
เก็บเอาขอนเดียวเดี๋ยวสิ
hodně Václavů.
คักละพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พ่อกับลูกซอยกันเก็บดีคัก
อันนี้มันกินได้เยอะมาก
กินได้ลูก
Václav.
วาสลับกะ
Ale hlavně to neochutnávají čerstvý. To jsou jedovatý čerstvý. To se
Co je tohle vůbec? Co je tohle ta černá hlína?
งามคักงามแน่
Nějaká trošku průchod. Máš radost?
Jo. Ale všechno jsou teda hříbočky, jo, co ti budu povídat.
โอ้ย ถมเห็ดอันนั้นข่อยเบิดละ
Ale je potřeba jich najít vždycky hrozně moc.
No, ale my jsme jich najeli.
Asi docela dost.
กำลังอ่อนๆ แม่นเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยาวไปพุ้น ลูกชายน้อยหิวข้าวพี่น้อง นั่งบ่ได้มื้อนี้เปียกโพดพี่น้องเอ้ย มันเปียกฝนตกเมื่อคืนนี่ เยอะ แซ่บบ่ลูกหลา แซ่บบ่ครับ
ครับ
จะไปกินไสล่ะ มันสิล่มดิ ไปหาหม่องกินใหม่ เออ <laughs> ตั้งเทิงโต๊ะพุ้นน่ะลูก เออ นั่นน่ะ เออ คักคักคัก เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่ พี่น้องครับ
พี่น้องครับ มากินนำไอด้าด้วยครับ
เออ มากินนำไอด้าด้วยครับ หิวข้าว พี่น้อง เห็ดขอนสนอีกแล้ว เบิ่ง เบิ่งเนี่ยเป็นทางไปเลยพุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น ขอนพุ้นกะแม่น เอาดอกนั้น อุ้ย พ่อได้เจอเห็ด เจอเห็ดโชคดี อ๋อ เห็ดน้ำตาล แต่ไม่แก่นี่
ไม่แก่
ได้ ได้ ป๊าด พี่น้อง สิพาไปเบิ่งขอนนี่อีก เก็บเอาแล้วพี่น้องไปดองพุ้นน่ะ อุ้ย ตานี่ พ่อ พ่อดูขอนนี่นี่ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็ดขอนสนออกพุ้นน่ะ งามมากเลยเนาะ
No, tak hele,
เราจะทำเปรี้ยวได้เลย เออ
Jo, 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 jo.
ทำเห็ดเปรี้ยวได้เลยพ่อ เก็บ เก็บช่วยกัน เอาถุงพี่น้อง หลายคักหลายแน่ แม่ได้เอาถุงดำมาใส่ก่อน มันสีน้ำตาลสดเลยนี่ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง งามคักงามแน่ แม่ถ้าสิเก็บใส่จังซี่เลยไปตัด ไปเลือกเอาอยู่บ้าน ไปคัดเอา สิไปดอง สิไปดองพี่น้อง หลายโพดหลายโพดเหรอ อื้อหือ พุ้นน่ะ แม่ได้สิไปดอง อือหือ แกงกะแซ่บแซ่บดีนี่พี่น้อง ก็คือเห็ดขอนบ้านเฮานั่นคักๆ นี่แหละนี่ หือ เห็ดโชคดีไหน โอ้ย มาอ้างแม่อีกแล้วพี่น้อง ไหน อุ้ย มาดูใกล้ๆ หน่อย ดอกสวยมาก ป๊าด ไอด้าได้เห็ดโชคดีเบิ้งพี่น้อง
พ่อมันเห็น
พ่อเห็น
ก็ไอด้ามันเห็นแต่
เก่งจังเลย อู้ย สวยสวยสวย แล้วมาเก็บเห็ดอันนี้ช่วยแม่ด้วยนะ เห็ดขอนสนเนี่ย ไปตัดขาแล้วก็ไปใส่ตะกร้าแม่ก็ได้
แม่ ของเราอะ
ของใคร
ของเราอะ
เอาของเราก็เป็นของแม่ด้วยไม่ได้เหรอ
เราเห็นอะ
เห็นก็ต้องแบ่งแม่มั้ง แม่ยังไม่ได้เจอเห็ดโชคดีสักดอกเลย
Tati?
ไปถามพ่อแล้วพี่น้องว่าให้แม่ได้บ่ว่าซั่น
Tati, mám to dát mámě?
No, jako můžeš, ale
Máma to chce.
Já budu brečet potom cestou domů.
Máma to chce.
พ่อว่าบ่ต้องให้ดอก ใส่กะต่าเฮาไว้ก่อน ไปบ้านจั่งให้แม่ว่าซั่นนะ โอเค โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
ของเราอะ
โอเคค่ะ มันเก็บหอดขอนสนซอยแม่ ดอกอ้วน พี่น้อง เอานี่ งามคักนี่ บางต้นก็สีน้ำตาลเข้ม มันก็ออกขาวจนพุ้นเนี่ยพี่น้อง อ้วนๆ ซะแล้วเบิ่งนี่ มึง นี่ลูกมาเก็บอันนี้นี่ ตัวอ้วนเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ นี่ ตัวอ้วนเลยนี่ ระวังเหยียบ นู่นน่ะ อ้วนๆ เลย เหยียบแล้วนั่น ระวังเหยียบ แล้วมันไม่เหยียบนะลูก เนี่ย ไอ้ด้าจะเหยียบแล้วนะ เอาขาออกค่ะ เออ โอ้ย หม่องนี้ขาใหญ่ดีคัก สิไปแกง สิไปเลือกงามแกงสด
ทำไมมันไม่ใส่กุชชี่
เดี๋ยวใส่ให้แม่หน่อยสิ
ไม่ใส่กุชชี่ ไม่ใส่กุชชี่
จับดีๆ แน่แน่ ใส่ถุงดำค่ะ ไม่ใส่ที่นั่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
แม่ อันนั้นแม่จะเก็บเห็ดสีเหลือง เห็ดมันปู โอ้ย ขาเพิ่นน่ะ บางหม่องก็ขาน้อยหน่อย บางหม่องก็ขาใหญ่ จั่งซี้ขาใหญ่ ดองแซ่บ แกงแซ่บ พี่น้องเบิ่ง นี่ดาสิถอนขึ้นมาให้เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น พุ้นน่ะ ขาเพิ่นดินี่ พี่ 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 เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดขอนสนขาเพิ่น นี่ โอ้ย โอ้ย หม่องนี่ขางามคักอีหลีเบิ่ง พี่น้องเต็มแล้ว เต็มถุงแล้วเพิ่น พี่น้อง เห็ดขอนสน ดอกขาบักงามเลยเพิ่น เต็มยามดำแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พอแล้ว เห็ดน้ำตาลดอกนี้งามงามเพิ่น เออ เบิ่งพี่น้อง มาบ่ทันเพิ่น เห็ด อัน จักว่าเห็ดสารพัดเห็ด มึงพี่น้อง เต็มป่าเต็มดงอยู่ มีแต่เห็ดเด้พี่น้อง มันจักแม่นเห็ดอีหยังละเบิ่งติพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งซอยนี่ นี่ อุ้ย พ้อเห็ดสีม่วงพี่น้องเบิ่ง เป็นป่าเลยนี่หม่องนี้ เบิ่งน่ะ เห็ดสีม่วงพี่น้อง กินได้เด้อนี่พี่น้อง นี่ เบิ่ง เจอแต่รุ่นนี่แหละพี่น้องบัดนี้ นี่ แต่ว่านี่ยังอ่อนอยู่ โอ้ย ถากไหม นี่สิเจาะขา นอกนั้นก็เฒ่าเบิด โอ้ย ขาเพิ่นงามงาม นั่นพี่น้อง ขา ขาสวย สวยงามมากดอกนี้ มาบ่ทันเห็ด แก่ถิ่มเบิด กลับบ้านละพี่น้อง มันๆ โอ้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ หมานหมานอยู่ เบิ่ง นี่เป็นเห็ดขอนสน หมานหมานหมานคือเก่าพุ้นน่ะ